สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาป้อนผลไม้นะคะจำนวน 30 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราเทใส่เข่งให้คุณยายแสงดาวเลยนะคะ บนโต๊ะนี้ก็คือ 30 ตะกร้าแล้วนะคะ
4 ครับ 6ครับ
เป็นคะแนนนะคะของพี่ๆแฟนคลับ JB ก็7นะคะ
8 ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่2แล้วนะคะ
10 ครับ
ที่มาช่วยครอบครัวคุณยายแสงดาวนะคะ
12ครับ
เดี๋ยวเราจะเทใส่เข่งให้คุณยายนะคะ
14 ครับ
แล้วก็ไปดูคุณยายกินกันนะคะ
16ครับ18ครับ20ครับ22 24 26 28 30ครับ
โอเคค่ะ 30 ตะกร้านะคะ เต็มเข่งเลยนะคะ นี่นะคะก็ใส่เข่งให้คุณยายแสงดาวกินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูคุณยายแสงดาวกินกันนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆแฟนคลับนะคะ JB ก็7มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันผลไม้ให้คุณยายแสงดาวนะคะ ก็ขอให้นะคะ พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ครอบครัวยายแสงดาวขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่ๆร่ำๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ JB J Bomb นะคะ ได้รับโชคได้รับลาภเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอให้มีผลงานปังๆออกมาเยอะๆนะคะ เป็นที่รักใคร่ของทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูคุณยายแสงดาวกินกันนะคะ วันนี้ก็ 30 ตะกร้าใส่เข่งให้คุณยายแสงดาวนะคะ รอบเดียวเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ดูคุณยายแสงดาวกินกันนะคะ คุณยายจะคว่ำเข่งแล้วนะคะทุกคน
เอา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 
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายแสงดาวก็กินใกล้จะหมดแล้วนะคะ แม่ขวัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆแฟนคลับ JB มากๆเลยนะคะ พี่ๆอากาเซ่นะคะก็เซเว่นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือช้างตกงานนะคะทำโปรเจกต์ดีๆนะคะ มาช่วยครอบครัวคุณยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ผลบุญหนุนนำกลับไปให้ทุกๆท่านร่ำๆรวยๆเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เสียสละทรัพย์อันมีค่ามาเมตตาครอบครัวคุณยายนะคะ ดูคุณยายก็กินไม่อิ่มนะคะ ทุกคนกินแล้วก็กินต้นสับปะรดต่อแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ